มาเลือกตั้งนะ
เออ
จ้ามาค่ะตา
มาเนาะ
จ้ามาตาบอกนะ
แล้วก็
มาเลือกตั้ง
เห็นจะบอกน้องควายเอาควายน้องหวย
เห็นอยู่
เออแอบเธอ
อืม
พอดีกันมาตนาตะกี้นี่
เราไปวัดเสียแล้ว
มาตนาพี่ตา เป็นเลือดหลานตาอยู่ดีไม่แห้ง
เออ มาเลือกตั้งเลยนะโอมมา
ถามหา
ฮะ
น้องมนต์น้องโอมด้วยนะคะ
มาเลือกตั้งมือ
โว้ย
ครบ18 ปีมาเลือกตั้ง
เดี๋ยวก็จิตมันลอยก้อนเว้ย
เออ
เอ้ย
น้องโอมคิดถึงคิดถึง
เลือกตั้งเลือกตั้งที่วัดบ่
ฮะ
เลือกตั้งที่วัดเหรอนี่เฉลย
อยู่วัดมาตอนวัด
อืม
แล้วไปงาน
สวัสดีค่ะ
ได้ยินข่าว
ที่ไปได้อุ่น
ตา
ประวัติ
มาแล้วเห็นบ่
ก็นั้นนะ
เออ
กันก็มาเยี่ยมเราอยู่
มาทันพอดี
ไม่ได้เจอกันหลาย2 ปีเนาะตาก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะตาสวัสดีค่ะ
อยู่ดีไม่แห้ง อยู่ดีไม่แห้งทุกคนเนาะ
ค่ะ
หนุ่ม
จ้า
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขึ้น
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ตาก็ยัง
ตา
ตาหนุ่มขึ้นเยอะ
หนุ่มเหมือนเดิม
อยู่ดี
เลย
เลยนะ
มีแฮง
ไม่หนุ่มหรอกไม่หนุ่มหรอกแก่แล้วถ้าพูดอายุอุ้ยตกใจเลยนะ
ใน
<laughs>
ตามีอย่างหนึ่งที่ตาไม่เคยเปลี่ยน
อะไร
คือตาพูดแบบเหมือนเดิม
พูดแล้วก็ยิ้มเหมือนเดิม
ก็คนเดิมเนาะ
พูดยิ้มเหมือนเดิมแล้วก็แบบ
อ่า
ฉะฉานเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแบบคือพูดแบบสดใสเหมือนเดิมอะนะ
เอาก็พูดแบบ
เออ
พูดไปยิ้มไปพูดไปยิ้มไปเหมือนเดิมนะ
เราก็เคยอยู่ร่วมกันเคยรู้จักกัน
นั่นแหละ
ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ทุกสุขอะไรเราก็รู้กันหมด
ใช่
มานี้ตาก็ดีใจ
อืม ค่ะ
เห็นเสือเห็นมันจะค่อยทักแต่เห็นอยู่ดูอยู่มันจะค่อยทัก
อืม ส่วนมากตาจะไปช่องใคร
จะไปช่องมาลายก็ช่องป้าแตนก็ช่องแอน
อยากเจอตาต้องไปต่อต่อ
อ๋อ
อ๋อ
วันนั้นว่าจะเข้าไปช่องปุ๊อยู่
จ้าอืม
จ้า
<laughs>
<laughs> อี
เจอประจำในช่องต่อต่อ
กับพี่เสือ ก็ดูอยู่ไลฟ์อยู่
จ้าเออ
ก็จะเข้าไปไม่ได้ค่อยเข้าไป
ไม่ตามีอย่างหนึ่งที่ตาเป็นเอกลักษณ์เนาะ
เออ
ตาก็จะให้เกียรติทุกคนอืม
ไปเชียงรายไปไปอะไรไปต่างนะดูคลิป
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสนุกมากบางครั้ง
อ๋อที่ไปแจก
ขอบคุณ
ก็เสียว
ผ้าห่ม
ค่ะ
ด้วย
อยากไปด้วยเนาะตาเนาะ
เนาะ อืม
สนุกนะตา
แต่ก็ ไม่มันก็เหมือนกับภาคเหนือเนาะ
อืม
เหมือนบ้านเรา
ตา ภาคเหนือใช่ไหม
เหมือนบ้าน
ครับ
ภาคเหนือแต่ว่ามันไม่ได้หนาวนะตา
เราแหละ
เหรอ
มันหนาวช่วงเช้าหมอกเยอะช่วงเย็นค่ะเหมือนบ้านเรานี่แหละ
ตาก็ไปแค่จังหวัดเชียงรายแหละภาคเหนือ
อืม ค่ะ
ไปกับน้องเขา หลาน พี่โตพาไป
ไปเชียงราย
อืม
เป็นไงทุกคนก็สบายดีเนาะ
ก็สบายดีอยู่จ้าตา
สบายดีค่ะฝากบอกคุณยายด้วยเด้อ ค่ะ ขึ้นฮอดคือเกา
ฝากความคิดถึงไปหาคุณยายสมควร
ยายก็ดูคลิปป้าแตนดูคลิปใครก็ดูแต่ยายคอมเมนต์ไม่เป็นหรอก
ค่ะ
จ้า
ยายดูอยู่ยายคอมเมนต์ไม่เป็น
ดูแล้วก็กดหัวใจให้กำลังใจ
ใช่
อืม
ยายกดเป็นอยู่นะยายกดเป็นอยู่นะ
จ้า จ้า
ไป ใครขับรถมา
ลุงครับ
ลุง
โอ้
กระเป๋ากระเป๋า
ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้
ที่นี้
จะไปรอน้องโอม
จะไปไหม
นี่หนูเอามาแล้ว
จะไปไหมจะปาดงอ่ะ
เออ
อะไร
ขนมจีนแม่ดาเปิดประตูก่อนเลย
เออไปเปิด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 
เปิดแล้วจ้ะ
ทีนี้ไม่อยากไปเหรอเนี่ย
บริเวณไม่ค่อยคน
มาทางนี้
เออ
ต้องกินปานไหน
แล้ว
เขาให้ตาเลยขนมจีน
มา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 
เดี๋ยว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 อย่าออกอย่าออกอย่าออก
นี่ไปแม่
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
มาทางนี้มาทางนี้เร็วเร็วเร็ว
เอาแล้วทำรั้วอยู่ที่จำปาดงนะ
ทำเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอา
โอ้ดีแล้วโอ้
ออกมาวิ่งเล่นข้างนอกแล้ว
อะไรไปไม่ได้เอาพวกนี้ไป
ไม่ได้เอาไปค่ะ
เออเห็นบอกว่าทำรั้ว
นิกกี้
อยู่จำปาดงนะ
เป็นไงเนาะนิกกี้เอ้ย
ไปพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะไปตอนเช้า
ไปเราก็
เขาน้องงัวให้เห็นหรือเปล่า
เห็นอยู่ ไม่ได้มาเท่าไหร่ตะโกน
เขาไปแวะอยู่ตลาด
ตลาดใบพัด
อันนี้
ตลาดจะกดนั่นแหละ
ตลาดไฟฟ้า
อ้าว ชิทาออกบ่นี่
มาเฮีย
โอ้ยถ้าเฮ็ดจะได้เขาสิเปิดประตูได้มันคือทาออกล่ะ
เบิ้ง กับไปตาสนุกอยู่ดอกมวนอยู่
เพราะ ต้มหอยแน่มึงดิ
โอ้มีต้มหอย
เขาก็ว่าไปกินขโมย
ลืมเลย
ลืมต้นมะหอย
ไปกินได้สองสามหน่วยแล้วล่ะ
พระอาจารย์วายพระ
ต้มหมักหอยปัง
ผู้กองน้ำเราเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเห็นเรานำเสนอเราก็มีค่อย
เปิดประตู
แล้ว
มา
นี่จะบ้าถูกไปยังไงน่ะ
ไปวอล์กเกอร์กันไป
อันไปโบยอันเบ้าโน่นะ ถ้าเขาไม่ได้ป่ายเห็นแล้วอย่าพาเอาป่า
ไม่ไปถ้าเรา
ตะ
ลำบากเรายังใส่ไม่ค้ำ
กร้าประดาไปเลย
โอ
แม่ดา
้
เออ
คือเอาแม่ตะกร้านี่นะอย่าออกนะจะบอกให้
ลืมตะกร้า
เฮ้ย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 
เอาออกออกออก
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
คนออก
เฮ้ยเฮ้ย
ไปออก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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่าละอย่าละ อย่าละอย่าเร็ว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 เอ้ย
ออกเออเออ แล้วเราจะเปิดประตูให้รถออกได้อย่างไร
ต้องเอาหมาต้องเอาหมาเข้าบ้านก่อน
อ๋อ โอ้ ปุ๊ ไอ้เปก็ยังอยู่นะนี่ ไอ้เปก็ยังอยู่
เออ
นี่ไง ไอ้เปก็ยังอยู่ มืดแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับจำปาดงนะคะ พรุ่งนี้ก็มาใหม่เนาะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นลานนางรำเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นลานนางรำ องค์ปู่เราก็จะอยู่ตรงที่ต้นไม้สี่ต้นนะคะ อ๋อ ต้นไม้สี่ต้นนั้นเป็นองค์ปู่จำลองนะคะ เป็นองค์ปู่ยศสุวรรณ แต่ต้นไม้ก็โตแล้ว ตอนนั้นยังไม่มีไฟเนาะ ตอนนี้มีไฟสว่างถึงนู่นแล้วนะคะ ถึงสะพาน ถึงทุ่งนา ไฟนะคะนี่ ตอนที่เราอยู่ยังไม่มีไฟนะ ตอนนี้มีไฟแล้ว ไฟจากขยายออกจากหมู่บ้านนะคะ
เรานี่แหละ
ไปจนสุดท้ายหมู่บ้านนู่นนะคะ
ได้
ที่ป้ายบ้านกกอกนะคะ
เอออยู่ไหน
ไปถึงนู่นเลยนะ
มันมีไอ้นั่นด้วยนะเงิน 643,574 บาท 600,000จำไม่ได้แล้ว
แต่ต้นไม้กอไผ่นี่โตไวมากเลยนะ
ทีนี้ ไม่อยากไปเหรอ
นี่ต้นไม้สี่ต้นนี้แหละที่มี
อ้าวเป๋ยังอยู่เลยเป๋
องค์ปู่
เอ๊ะ
ยศ
ทำไมอายุยืนจังเป๋
ปู่ยศสุวรรณนะคะ
ฮะ โอ้
แล้วก็จะเป็นลานนางรำเนาะเรารำกันแบบติดถนนนะคะ
ขนาดมันพิการมันก็ยังสู้ชีวิต
ถ้าเหมือนเดี๋ยวนี้น่ะมีนางรำเยอะนะคะบางทีรำ 99 นางรำนี้แทบจะไม่มีที่ยืนเลยนะถ้าอยู่ที่กกอกเนาะ
เคยป่วยหนักหลายโรคด้วย มันเคยป่วยหนัก
เพราะว่ามันจะติดถนนนะคะมันจะติดถนน
โอ้เป๋ยังอยู่เลย
ไปอยู่ที่โน่นนะไปอยู่ที่จำปาดง อยู่ที่วังปู่นะมัน พื้นที่มันก็กว้างพอสมควรนะคะ พอที่จะรับนางรำได้เป็นพันนะคะ
เขาจะทำยังไง
มีไอ้เปแล้วก็
โทรเรียกแอร์
มีไอ้เปแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะที่ตัวเมียน่ะ วันนั้นน่ะค่อยเห็นมันมาอยู่นะมันมาแล้วมันก็เห็นรถขายกับข้าวหมาที่มันที่เสือเคยซื้อให้
เสือ ฉันถ่ายหมามันบอกว่าสร้างหมาผู้ผิด
ถ่ายเยอะเกินเหรออุ้ยถ่ายเยอะเกินเหรออ้าวงั้นถ่ายแอนดีกว่า
นะเสือ ที่เสือเคยซื้อให้มันน่ะรถกับข้าวมานะ
ถ่ายหมามันบอกว่าสร้างหมา
ถ่ายเยอะเกินไป
มันก็เดิน
พระเอกเสือ
ถ่ายเยอะเกินไป
เดินตามรถกับข้าวมา
ฉันงงมากเลย
แล้วมันก็มองหาคนนะ
ต้องตัดออกแล้วก็ใส่อย่างอื่นแทนเนี่ยใส่
ไม่ได้ฉันไปลบช็อตออกก่อน
มองหาแถวนี้แล้วไม่เห็นใครเลยแล้วมันก็
นะฮะก็
เขาเจ้า
ยืนทาง
เดิน
ติดป้ายอ
นี้มา
ทางกลับ
หย่างอะค่ะ
จำปาดงแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่าน
ไฟป่าหรือเปล่า
เข้ามารับชมให้
แม่นบอก
เออ
กำลังใจนะครับอย่าลืมติดตาม
ระวังไฟป่าหน้าแล้งเดี๋ยวบอก
เออน่าจะน่ะ
เอาไม่เอาไม่พี่เสือ
ฉันลบออกแล้ว
ไปนะคะ
ลุงอุ้มเข้าบ้านแล้วนะคะตอนนี้
อายุก็น่ามีกี่แมลง
อุ้มเข้าบ้านเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะออก
เอารู้
มาเด็กๆมาทางนี้แล้วไอ้สองตัวนี้ล่ะ
ก็ต้อง สองตัวนี้ก็ให้มัน อยู่ในแหละเปิดประตูแล้วให้อยู่ในแหละ
พี่รอเปิดประตู
มาทางนี้มาทางนี้มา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 
ไปเลยไปโน่น
เป๋เอ้ย
ไปเร็ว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 
เสือเสือ
มาทางนี้
กลับนะคะ
มาเสือ
ทางยาน
มาเสือมากัน
เสือ
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป
ฮะ
มา
เพียงเท่านี้นะคะ
เสือนี่มา
สวัสดีค่ะ
มาทางนี้มาทางนี้มา
ไปเร็วเร็วเร็วมงคล
มาทางนี้
ไปเราต้องออกเราต้องออกจาก
มาทางนี้แล้ว
ไอ้จับไว้จับไว้จับมันมา
ตรงนี้เราต้องออกจากตรงนี้
มามา
เราต้องออกจากนี้ไม่เรียกความสนใจมัน
มาคนมาคนมาเขือมาเขือ
เราต้องหลีกเลี่ยงความสนใจออกมาต้องเดินออก
นี่นะคะ
เอาเร็วลุงเร็วเร็วลุงเร็วลุง
จับไว้แล้ว
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ลุงเร็วเร็วลุง
มองกล้องมองกล้อง
ลุงเข้าไปไปแน่
ต้องจับไว้นะ
ลุงเร็วเร็วลุงลุงเร็วเร็ว ไอ้เป๊ะออกมา
เตะออกไป
อ้าว
เป๊ะ
ไอ้เป๋
เตะออกมา
เป๋ก็จะเข้าไปโอ้ย อ้าว
เอ้รอไว้มุมนู้นเอ้รอไว้มุมนู้น
ไปทางนี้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 
มาทางนี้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 
ไปไปทางนู้น
มาทางนี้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 
เอ้ย
ตายแล้วเสือ
มาทางนี้มานี่มานี่มานี่
ทางนี้ทางนี้
มานี่มานี่
หาอะไรเคาะให้มันดังกิ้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 งเริ่ม
เฮ้ยกิ้ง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 เอ้
เอาเสือมา
เออ
ย เอ้ยโอ้โห
มาเลยโอเค
โอเค
เหนื่อยเหนื่อย
โอ้ย
โอ้ยเหนื่อย
เออ
ก็จะได้ออกมา
ก็จะกลับได้
ออกอะไรนิกกี้เขายังไม่ได้ปล่อยมันเลย
เอา ก็จะหลอกล่อสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
แม่ดาขึ้นนะแม่